สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงการเลื่อนโรงแรมครับ หลังจากโควิดระบาดรอบสามเนอะ ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างจะกังวลในการเดินทางนะครับ เราเนี่ยก็เลยต้องมีการโทรไปติดต่อที่โรงแรมเนอะว่าเราจะสามารถเลื่อนการเดินทางได้หรือเปล่าครับ เดิมเราจะเดินทางวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมษายนนะครับ ซึ่งพอเราโทรไปที่โรงแรมแล้วเนี่ยมันมี condition อยู่ สอง ข้อนะครับ ข้อที่ หนึ่ง สิทธิ์ส่วนตัวห้ามเกิน สิบห้า สิทธิ์ ซึ่งอันนี้เราผ่านเกณฑ์ อันที่สองคือว่าสิทธิ์ส่วนกลางจะต้องเหลือด้วย อันนี้แหละคือเรื่องยากที่สุดของการเลื่อนโรงแรมครับ และวัน และวันนี้เราโชคดีมากว่าโรงแรมติดต่อกลับมาแล้วนะครับว่าสิทธิ์ส่วนกลางเหลือครับทำให้เราเนี่ยสามารถเลื่อนการเข้าพักได้ครับ แต่การเลื่อนการเข้าพักเนี้ยไปได้ไม่เกินวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ เนื่องจากว่าโครงการเนี่ยของเฟสสองของเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยหมดอายุ สามสิบ เมษายน หกสี่ ครับ แต่เราก็ต้องลุ้นต่อไปว่าจะมีการขยายข้ามไปในเฟสสามหรือเปล่า แต่เบื้องต้นครับเรามีการขยายการเดินทางไปก่อน หนึ่ง อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตวิธีการกดเลื่อนการเข้าพักนะครับ ไปติดตามชมได้เลยครับเรานะครับ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการกดเลื่อนครับ มาดูกันเลย มาถึงครับ เราต้องเข้ามาที่แอปกระเป๋าตังค์เนาะ G Wallet เสร็จปุ๊บเลือกคำว่าสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน นะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วครับ โรงแรมที่เราจะเลื่อนชื่อ Dimond Cliff Resort and Spa ครับ เดิมเราจะเข้า สิบเจ็ด นะ เรากดคำว่าตรวจสอบการเลื่อนเข้าพัก ยอมรับ เขาขึ้นวันเข้าพักใหม่ครับ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ออก ยี่สิบหก เราก็กดยืนยันครับ แล้วก็ต้องการ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ไม่ยากเลยนะ ตอนนี้ต้องใช้ดวงครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเลื่อนการเข้าพักนะครับ แนะนำให้ติดต่อโรงแรมเลื่อนล่วงหน้าครับ ก่อนถึงวันเข้าพักนะครับ และให้โรงแรมเนี่ยส่งลิงก์มาให้เราครับ เราก็กดยืนยันเป็นอันเรียบร้อยเนาะ ถ้าคลิปนี้ครับดูแล้วมีประโยชน์กับเพื่อนๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้กับช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ